ตอนนี้บรรดาเซียนก็กำลังทำการปักเบ็ดเนาะครับพี่น้อง ปักไอ้เหยื่อปลากดครับผม ใส่เหยื่อเหม็น แล้วก็มีเครื่องในไก่ บ่ฮู้ว่าปลาหยังสิกิน รอลุ้นกันครับผม ปักไว้ เดี๋ยวถ้ามารอเบิ่งอีกประมาณมืดๆครับผม
ค่ำๆครับ
ค่ำๆก่อน ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ <coughs> ชมวิวบรรยากาศยามเย็นครับผม หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง พอได้ซอยค่ากับข้าวไปหลายเติบ ซุมื้อนี้กับข้าวกับน้ำแพงๆ ของแพงครับ คันบ่ดู๋บ่หมั่นหากินหาอยาก คือซื้อกินอย่างเดียวนี่คือบ่ไหวครับผม โอ้ย พุ้นพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ ไผที่เข้ามาชมคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
เฮ้ย ช้างอยู่ไส
สิฮู้ว่ามึงไปไสล่ะ
ช้างบ่มี มีแต่หงส์ว่าติล่ะ
มีแต่หงส์
เออ
เอาคานี่เล่นต่อได้ที่
เล่นก็เล่นต่อติ ช้างกูอยู่ไหน ว่าติล่ะ
ของแข็งติล่ะ
ไปยืนอยู่พุ้นไป
มึงไปหลีอยู่พุ้นมันก็เรียนมา
บ่ จะไปยืนอยู่พุ้น ยืนอยู่ใกล้ๆน้ำก็ได้ แบบว่าเวลาเขาแล่นมา แบบ
กำลังสิคิดคอนเทนต์ครับพี่น้อง
โทษ โทษเด้อ ข้อยไปนี่ จะยืนอยู่ข้อยแล่นมา ข้อยถีบจะปั๊บ จะตกน้ำตาม ข้อยสิว่าช้างอยู่ไส ข้อยสิว่า
อ๋อ แม่นตัวล่ะ
บ่ถีบก็ได้ แบบทำท่าแบบซุกคือแบบ
เลียน
เอาตีนถีบน้ำ
เลียนแบบไหมไทยเสียเส้นครับพี่น้อง
เออ เอาหม่องใดก็ได้
นี่ นี่ หม่องนี้ นี่ นี่ หม่องนี้ นี่ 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 นี่
ลุกขึ้นมา
แบบจะกะตีลังกา แบบจะกะตีลังกาลงน้ำเลย ข้อยสิถามว่าช้างอยู่ไส จะก็โผล่หัวมา บ่เห็นเลยล่ะ
บ่เห็นเลยล่ะ ช้างมึงอยู่ไสล่ะ มึงไปไสล่ะ นี่เป็นบ้าอะไร
รอชมคลิปนะครับพี่น้อง บอกคอนเทนต์เลยนี่ รอชมคลิป EP ต่อไปครับผม เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปักเบ็ดก่อนนี่
โอ้ย เบ็ดกอมือ เอ้า นั่งรถมาแฮนเบ็ด
เอาเลยทันเซียน
แฮนเบ็ดเบ็ด
เอ้ย
นั่นปัก
วาดนู่นไปสิบ่ลากขวดไปข้างกลางน้ำพุ่นบ่
เอ้า ถ้ามันให้มันถือก่อนซ้ำไปเอาบ่ได้ยาก
โอ้ มันก็ลงเลิกไปไหนมันต้องเอาลงลึกๆไปไหนเหงื่อน่ะ
บ่ซ้ำนี่มันก็กินอยู่แล้ว ลงลึกๆมันจะเอา
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยสูตรได้เนาะพี่น้องเนาะสูตรได้เนาะสูตรเซียนแบงค์
ก้อนหิน
ถือมันสิบ่ได้
บ่ได้ลอยไปหมดนะ
ลอย มันสิบ่ได้ลอยน้ำ แล่นน้ำขวดบ่ลอยน้ำไอ้น้ำขวดบ่
มาพี่มาพี่ตากล้องย่างมาพี่ครับตากล้องย่างมาพี่ครับ พี่ย่างมาพี่ครับ
ไม้แรกลงไปแล้วครับผม
ยายผ่านครับ
อันนี้คือไม้แรกครับ
เอาเจแอนก็ทีมมาอยู่คนเดียวบัดนี้ คนนี้ใจดีพี่มันจังไปไหน ไปจังหวัด
เบิ่งดวงอาทิตย์ครับผม ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับ เบิ่งหญ้าเขียวขจีเลยพี่น้องเอ้ย วิวบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย ธรรมชาติครับผม การเป็นไปได้นี่ก็ อยากปลูกบ้านเนี่ยอยู่สิแหล้วเงียบสงบสบายดีครับผม เบิ่งไม้สองครับพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมรอชม EP หน้าครับ